เส้นทางที่แสนไกล เมื่อแรงใจยังมุ่งหวัง มันคงในจุดหมาย ด้วยความตั้งใจ เราจะมีวันนี้ด้วยกัน ชิ้นส่วนที่มากมาย เติมเต็มกันต่อไปไม่ท้อไม่หยุดฝัน พวกเราจะช่วยกันสร้างสรรค์ตัวตนเหล่านั้นให้ยั่งยืน
ความอบอุ่นที่ได้ให้กัน แบ่งปันเติมกำลังใจ เราแบ่งปันหัวใจ ความสุขนั้นมีความหมายยิ่งใหญ่ ต่อกัน
ก้าวไปกับฉัน ไม่ไกลห่างแม้เวลาจะนานเท่าไหร คงจะได้พบ ความสำเร็จในหัวใจ ที่จะก้าวไปด้วยกัน แค่เราเท่านั้น ทุ่มเททุกอย่าง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ThaiBev Team Spirit Talent Search ซีซั่นที่ 8 ครับซีซั่นที่ 8 แต่วันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 ในการตัดสินในรอบ Audition นะครับ เป็นยังไง
ชอบจังเลยอ๋อ
อันนี้
เออ
ดีฉัน
ทำไมอันนี้เขาเรียกว่าเสียงเพี้ยนหรือว่าอะไร
ออดิชั่น
เก๋เขาเรียกว่าดัดจริตเลยเนอะชอบ
พอผ่านได้ไหม
ได้อย่างเงี้ยแหละมันต้องอย่างนี้มันต้องมีสีสัน
ไปได้ โอเค ก็สีสันเพื่อความเป็นงานฉากของเราปีนี้
ถูกต้องอลังการงานสร้างมาก
อ่ะ ครบ 8 ปีแล้ว เราก็ต้องมีความอลังการเกิดขึ้น อันนี้แค่รอบ Audition นะ ถ้ารอบต่อไปจะยังไงคุณอา
ต้องติดตามดู
มันต้องติดตามกันแล้ว ใครยังไม่ติดตามกดเลยครับเพจนี้ RCM Activity นะครับอ่ะวันนี้ EP 7 แล้วนะครับผ่านมา 6 EP หน้าใหม่ปังมากนะคุณจ๋า
หน้าใหม่เยอะเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
ไม่ธรรมดาด้วย
ไม่ใช่ใหม่แบบใหม่ใหม่แต่แบบใหม่เพื่ออะไรอันนี้แบบใหม่ได้แบบใหม่ก็
เออ
ใหม่
my god
ใหม่ก็
ใหม่ ก็
my god my god จริง
7 ปีที่ผ่านมาเขาไปอยู่ไหนอ่ะ
ๆอาจจะเพิ่งมาสมัครหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อเขานับปีใหม่ปะ
บางคือบางคนน่ะเขาก็มีความสามารถแต่บางทีพอเขาเห็นแบบไม่อยากงานเยอะนู่นนี่นั่นแต่พอเขาเห็นแบบว่าแต่ละปีเนี่ย
อืม
รอบชิงนะดูสิออกมาอลังการงานสร้างขนาดนั้นและนักร้องที่ผ่านๆไปเนี่ยก็ได้ไปร้องนู่นร้องนี่ออกงานตั้งหลายงานหลายๆคนเขาก็มีความอยากแบบอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของแบบ
ผลงานของเราออกมาเป็นยังไง ได้เห็นผลงาน ใช่ กิจกรรมดี
ดีดีมาก
ไม่ใช่แค่การประกวดร้องเพลงถ้าประกวดจบไปทุกท่านก็จะมีแบบได้ขึ้นโชว์เวทีนู้นเวทีนี้นะครับบอกแล้วควรเข้ามาโหวตเป็นอย่างยิ่งเลย
ค่ะ มา
ไปท่านแรกของ EP ที่ 7 ครับคุณอัษฎายงกุลจากบริษัทน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรจำกัดครับ
เขา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
ครับคุณอัษฎาของเรานะครับคุณเจเป็นไงบ้าง
เปิด EP ที่ 7 ได้อย่างปังมากๆเลย
ปัง
คือพี่ขอโทษนะฮะคือดูแล้วตอนแรกไม่คิดว่าแกจะร้องเพลงได้ เพราะว่า character แกดูแบบไม่ใช่แต่ว่าก็สามารถร้องเพลงแล้วก็ร้องได้ดีเลยเสียงฟังชัดมากๆเลย ถ้าเป็นอยากให้ปรับนิดเดียวคือแบบอยากให้มองกล้องอ่ะ
อืม
คิดว่าหน้าของพี่เขามีเสน่ห์ถ้าแบบมี eye contact
ไอคอนแทค
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นจะดูดุไปนิดนึง
จ้ะมาตัดสินกันดีกว่าฮะ
โอเค ท่านแรกของ EP ที่ 7 ผลจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับ 2 ได้ไป2คะแนนโอเค แบ่งฝ่ายอีกแล้วนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ผ่านเลยค่ะ
เออชัดเจน
นางฟ้านางสวรรค์
ร้องดีโอเคครับท่านที่2นะครับคุณอัศวินพรบริบูรณ์จากโออิชิกรุ๊ปครับเชิญครับ
ห่างจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้ แค่เอี้ยวตามองแต่ฉันเองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่สายตา
ครับท่านที่2ครับจากโออิชิกรุ๊ปคุณอัศวินครับ Primary เพลงไม่สไตล์ลูกทุ่งก็ได้
มันเป็นทางเขาเป็น R&B
อ๋อ R&B ได้ด้วย
รุ่นเดียวกันไหมรุ่นเดียวกันไหม หมายศิลปินเนี่ยมันรุ่นแบบออก
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันหมดไหม
ยุคสมัยพศเดียวกันเลย
ขอ
เป็นลูกทีมใครมาก่อนไหมคะ
มาใหม่มาใหม่
เอามาใหม่เหรอ
ทีนี้ใหม่เยอะมาก
ร้องดีนะ
อ่า
เด็กเด็กใหม่ของที่ลูกทีมใหม่นะคะร้องดีอันนี้ก็ร้องดีร้องแนว R&B อะไรเงี้ยคือเขาอาจจะชอบแนวนี้แล้วก็ ข้อดีของเขาคือพอไม่ใช่อย่างที่บอกค่ะพอไม่ได้ใช้ดนตรีอะเราได้ยินเสียงเขาชัดแล้วเสียงเขาค่อนข้างแน่น เออเลยดูชอบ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 แนวทาง
ไม่ใช้ดนตรีนี้ก็มีข้อดีข้อเสียอย่างที่คุณแอมบอกนะ
ใช่ถ้าเรามั่นใจในเสียงของเราไง
ถ้ามั่นใจก็คือได้แต่ถ้าไม่มั่นใจก็คือ
ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมเขาเต็ม
ใช่
พังเลย
ด้วยแหละเขาแบบจัดเต็มเตรียมมาเพื่อแบบ
อืม ใช่
เพื่ออัดคลิปเลย
โอเคครับไปท่านที่สองนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่ไปรับชมกันเลยเลยครับ3คะแนน
อ้าวคุณเอ็มไม่ R&B หรอ
ไม่ครูเอ็มเขาฟังหมดคือช่วงหลังๆอะหลังจากเนี้ยมันมีบางช่วงบางตอนที่น้องอาจจะเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนคีย์
คีย์ เปลี่ยนคีย์กลางอากาศ
ก็เลยไม่มั่นใจว่า
คือมาตรฐานครูการอาจจะแบบแค่10แต่ครูแอมก็100อ่ะมันก็ยาก
ครูเอ็มไป100เลย
มันก็ยากนิดนึงใครจะผ่านจะผ่าน
เริ่มจาก100นะแล้วเหลือหนึ่ง
โอเคครับต่อไปนะครับขอไปที่ท่านที่3กันครับคุณปวีณาเปล่งกระโทกจากบริษัทป้อมบุรพาครับเชิญครับ
เมื่อถนนหนทางต่างกัน เธอกับฉันก็คงต้องจากครอบครัวกับความรัก อ้ายบ่อยากดึงเธอต่ำลง บ่อยากฟังคำเขานินทา อ้ายมันกาเจ้าส่ำฝูงหงส์มีอนาคตที่บ่มั่นคงในวงเรา จุดหมายเจ้า
เป็นไงบ้าง
อย่างที่คุณแอมบอกเมื่ออย่าง เมื่อแบบเมื่อกี้ค่ะคือ ถ้าร้องแบบไม่มีดนตรีเนี่ยเราต้องมั่นใจในโทนเสียงเราพอสมควรจากอันเนี้ยคุณอามรู้สึกเลยว่าเขาเกาะคีย์อ่ะมันเกาะยากนิดนึงแต่ว่าเขามีความตั้งใจอันเนี้ยสิ่งที่คุณอามเห็นคือคุณอามรู้สึกว่าเขาตั้งใจร้องแล้วก็ต้องการที่จะสื่ออารมณ์ว่า เพลงที่เขาร้องอ่ะมันคืออะไร
ครับ
อ่ะแต่ว่าการที่จะเข้าไปอย่างโค้ชท่านอื่นค่ะคุณอามรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปสู้กับคนอื่นอ่ะจะไหวไหม
ครับ
จริงๆแล้วเรามีเกณฑ์ของเราอยู่อะจริงๆเราก็ไม่ได้เลือกเยอะ
อืม
คือเนื้อเสียงอะเพราะ
เนื้อเสียงเพราะใช่
เนื้อเสียงเพราะแต่ทีนี้เวลาร้องปากเปล่าอะมันจะเป็นเหมือนการวางระเบิดตัวเองสมมติว่าถ้าตั้งคีย์ต่ำมา
อืม
แล้วพอไปท่อนฮุกเปลี่ยนคีย์แต่อันเนี้ย คือเสียงเพราะแต่ว่ามันหลายคีย์ไงก็เลย
ใช่
<laughs> เลยไม่เอ๊ะเลยไม่กล้าเสี่ยงด้วยใช่
เกาะคีย์ยากนิดนึงเออ
อย่างองศาเดียวเมื่อกี้เนี่ยตั้งมาก็ดูทรงอยู่แล้วแต่พอไปเพี้ยนที่ฮุกหน่อยนึงแต่อันนี้คือคีย์วาไรตี้มาก
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เสียงเพราะยังไงตั้งใจเยอะๆ
อืม
ครับโอเค
อืม
แต่ให้กำลังใจ
ไปดูคะแนนของเขากันนะครับคุณปวีณาเชิญครับ
อืม
ได้รับไป1 คะแนนนั่นเองเข้าวันนี้นะครับ
เออให้กำลังใจค่ะ
เออนะคะเปลี่ยนฝั่ง
เปลี่ยนฝั่งแล้วไปอยู่ที่ครูแอมอ่ะไปท่านที่4นะครับคุณ
เออ
พัสกรตระการจันทร์จาก F&N Dairy Thailand Limited
อืม
โรจนะ Factory ครับ
โดนแล้วน้อที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยัง เลย ผ่านร้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดมื้อลงเอยได้แต่งงานกั น ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
ร้องได้นี่ร้องปากเปล่าด้วย แล้วก็แบบดูหน่วยก้านดี
มีการเตรียมตัวใช้ไมค์
แบบใช้ไมค์ดูเก๋ๆดูมีการเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่รอบต่อไปไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คะแนนของคุณพัสกรนั่นก็คือ 3 คะแนนไปเลยครับ ผ่านเข้ารอบต่อไปเลยครับ
เราไม่ได้อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ทางของกูเจง อ่ะเดี๋ยวไปดูคนต่อไปจะใช่ไหมนะครับ ท่านที่ 5 ครับ คุณขวัญเรือนบุญเสมอจากบริษัทนำนครจำกัดครับ
มีคนเหงา เฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้โทรมาหน่อยสิ ดีร้ายขอให้สื่อสาร ฝนตกในใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า อย่าเงียบให้เหงาเธออย่าปล่อยให้คอยนานนานบนโต๊ะทำงานฉัน
โอเคครับ ผลงานของคุณขวัญเรือนเป็นไงบ้างครับครูเจ
คือพี่ขวัญเรือนมีเสียงที่สูงนะฮะแต่ว่าเจว่าคีย์เนี้ยมันสูงไปนิดนึงทำให้ พลังมันขาดหายไปเวลาเราขึ้นเสียงสูงมากๆเนี่ยพลังมันแต่ก็ไม่ถึงกับเพี้ยน
ครับ
คิดว่าถ้าเลือกเพลงที่คีย์ต่ำกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งน่าจะได้โชว์พลังมากกว่านี้ใช่แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเราชอบเนื้อเสียงของ
โอเค คุณขวัญเรือนนะครับ จากบริษัทนำนครได้คะแนนไปทั้งหมด
หนึ่ง
1 คะแนนโอเค
หนึ่งเดียว
คุณเจเป็นกำลังใจให้พี่ขวัญเรือนนะ
มีเสียงเจ้า
ปีหน้ามาใหม่
ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะครับอ่ะท่านที่ 6 อันนี้ปีที่แล้วก็มานะครับ ทีมครูการจำได้พี่โก คุณใช่ไหมคุณพัชระคงกระเรียนนะครับ จากบริษัทป้อมนครไปดูกันครับ
ฝากไปกับลม ฝากไปกับทะเล ฝากไปกับเสียงเพลงให้ล่องลอยไป ให้ถึงเธอ แม่อยู่สุดฟ้าไกล ฉันส่งความห่วงใยไปถึง ฝากดวงดารา ฝากดวงจันทรา ฝากทั้งฟ้าฟ้าช่วยดูแลยามเธอเหงา
ให้ใครมองมน อาจต้องเกิดทุกข์ใจ เพราะฉันคนนี้เป็นห่วง
คงกระเรียนครับ ทีม
ลูกทีม
การ
เองรอบชิงเลย
เข้าถึงรอบชิงแล้วปีที่แล้ว
เขาร้องเพลงโอ้โหเพื่อชีวิตนี่แบบ
ที่เขาเป่าเป่าใช่ไหม
ที่ ปูพงศิษฐ์เป่า
ที่เมาส์ออร์แกนใช่ไหม
มอนิเตอร์อะไรมาด้วย
โอ้โหคนมาเองทุกอย่าง everything จริงเบล
เก่งเก่ง
ความสามารถพอมาก
ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ ยกไปเลย
ยกไป
ตึง
ได้ไปอ่ะ4ผ่านไปเลย
ก็ยกไปเลย
คุณพัชระนะครับ รับไป 4 ผ่านเลยทีเดียวอ่ะท่านที่ 7 ของวันนี้แล้วจะครึ่งทางแล้วนะครับ คุณธัญกรบุตรทองจากโรงเรียน สภาราชินีจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นบุตรของคุณพัทราพรบริษัทแคชแวนจังหวัดตรังครับ เชิญรับชมครับ
我最心爱的你怎么了？别不肯一声就离开，这样我会不知所措。如果我真的犯了不可原谅的错，请直接告诉我，我还可以能够为你做什么。
เขามีความกล้า
ไม่ได้ต้องดิฉันเท่านั้น
เพราะว่า
เพราะน้องมาจาก Kiss Day
อ๋อ Kiss Day แล้ว
เราจำได้เราเห็นนะเราจำได้
ผู้การเก่งอะจำได้
Kiss Day เขามาก่อนเนี่ยอ้าปากนี่คือสั่นเลยนะ นางตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบตื่นเต้นแบบจะให้ร้องแบบไม่เอาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผู้ปกครองก็พา
ยังไม่ค่อยกล้า
ใช่เป็นบุตรพนักงาน
ใช่ครับใช่
จำเก่งขนาดนี้ความจำดีดี
เลิศ
แล้วก็สุดท้ายนางก็มาอีกร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เพลงอะไรภาษาอะไรใครรู้บ้าง
ไม่รู้น่าจะเป็นจีนไหมเหมือนเป็นจีนเหมือนจีน
ร้องเพลงไทยก็ได้ลูกหนูไม่ต้องพลิกแพลงแบบท่าแบบท่ายากเพลงนี้บางทีครูก็ฟังไม่ออกนะลูกเรา
ภาษาที่สามไง
ภาษาไทยง่ายๆพอบางทีเพลงอย่างเงี้ยครูก็ไม่ได้มีความรู้แบบทุกภาษาในโลกนี้บางทีมันฟังมันก็ไม่รู้จะมันเอ๊ะเพี้ยนไม่หนอเพี้ยนแต่ว่าเราก็ฟังไม่ออกว่า
คำร้องถูกไหม
คำร้องคืออะไรอาจจะร้อง feeling เลิศมากแปลมาแต่ครูก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่ก็ถือว่าน้องมีความกล้ามากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
มีความกล้ามากๆมาจากน้องจังหวัดตรัง
ใช่โอเคครับไปดูคะแนนของน้องธัญกรกันครับได้ไปทั้งหมด2คะแนนเห็นไหมมีความพัฒนาขึ้นก็ได้คะแนนไปเท่านี้เลยนะครับ
มาร่วมกิจกรรม
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มีความพัฒนาเอง
ใช่พัฒนากันได้นะครับของนี้
สู้ต่อไปลูกมาอีกแล้วเราเจอ
ท่านที่8แล้วครับคุณภาพิมลแสงวิภาคจากโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุครับเชิญครับ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพาเธอมาให้เจอฉันลมไม้ลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงอยู่ตรงนี้เขา อยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันแน่
ถ้ารอบเข้ามารอบชิงนะเสียงรถด่วนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ
หนูว่าแล้วต้องเพลงนี้
น้องบอกว่าน้องไม่รู้
อย่างเงี้ยชนะเลิศ
แล้วนี่รู้หรือเปล่าการอันนี้เป็นบุตรของพนักงานอีกนะคุณสุภาพร
จังหวัดอะไรคะ
จากบางยี่ขันปทุมธานีจ้า
อีกแล้วเหรอ
อุ้ยนางเตรียมมาดีแล้วฉันจะดูฉันจะ
เออ แกงไม่ได้แกงไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวดูถ้าอยู่ทีมครูการเพลงฝากดินต้องมาแล้วแหละ
มาเลย
โอเคไปดูคะแนน
สุดท้ายต้องมา
คะแนนของน้องได้ไปทั้งหมด3คะแนนครับ ไม่เป็นไรมาฝากดินกับครูการ
ไม่ใช่เขาร้องเก๋นะแล้วทำไมไม่เห็นเคยมาเลยไม่เคยเห็นเลย
อาจจะเพิ่งกล้าแสดงออกหรือเปล่า
ร้องดีร้องดีร้องแบบ
เสียงไม่เหมือนใครนะ
ใช่
เหมือนไม่เหมือน
อันนี้คือ
ตั้งคีย์สูงตั้งคีย์สูง
ต้องจำนะ จำได้เลยเดี๋ยวถ้ามาเจอรอบสองหนูจำเขาได้แน่คนนี้
รถด่วนมาแล้ว
โอเคครับต่อไปท่านที่9ของวันนี้นะครับคุณยาดาทิตาการพักดีจากบริษัทไทยดริงครับ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่ จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายงามกลับมายามน้ำใจ
โอเคครับคุณยาดาทิตาจากไทยดริงครับผู้เอ็ม
ครูการกระซิบเลยว่าคนนี้มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
คนนี้มีฤทธิ์
เพราะว่า
และทรงอย่างเงี้ยจะอยู่ถึงรอบชิง
อ่า
เดี๋ยวตอน battle นะ ถ้าเข้าแล้วนางจะมี
งัดไม้ตายเนาะ
นางจะแบบงัดอีกคู่ต่อสู้ท่ายากเพราะว่านางมานิ่งๆแต่รายละเอียดนางทุกเม็ด
รายละเอียดคืออะไรบ้าง
รายละเอียดความเอื้อนความจริตของคำและความจริงของนาง
ราดหน้า battle กับเสียงรถด่วน
นางแบบนางมีเอื้อนไหล
อ่ะแล้วถ้าสมมุติอันนี้ไป battle กับเสียงรถด่วน รถด่วนขบวนสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวก็ ต้องมาเห็นก่อน
สู้กันได้ไหมไหวไหม
คนละทางคนละ
อ๋ออันนู้น
ใช่ต้องคนละทาง
มันคนละเว
คนละเวกัน
อย่างนี้ต้องเจอขวัญดาวเก้าชีวิต
เดี๋ยวไปดูกัน
คุณจะสนุกรู้อยากดูรอบหน้าเลย
รอบหน้าติดตามก่อนจะติดตามรอบหน้า
แต่ต้องตัดสินก่อน
เพจของเรา RCM Activity กดไลค์กันก่อนนะครับอ่ะ
เรายกคะแนนไป
ยังเนี่ยคอมเมนต์จนเกือบลืมแล้วผู้การอ่ะขอคะแนนเลยครับ
ผ่านสิจ้า
ดูก่อน
4ผ่านไปเลยครับ
ดูซิว่าใครไม่เลือกเนี่ยถ้าพวกไม่เลือกเนี่ยก็ไม่ควรมาเป็นครูสอน
โอ้โห
แรง
ผ่านไปเลยอ่ะท่านที่10ของวันนี้นะครับคุณเพชรรัตน์แอกประโคนจาก Starbucks ครับเชิญครับ
One two three เมื่อมองไฟสีเขียวได้แค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้นเมื่อมีแสงที่เลี้ยวส่องจากไฟที่ตรงนั้นเหมือนจะลืมทุกเรื่องราวไม่รู้เวลาผ่านไปเร็วหรือว่าช้าแม้จะขับเร็วสักเพียงใดฉันนั้นเห็นเพียงไฟข้างหน้าสีเหลือง
สายครูเจเลยเนี่ย
สตาร์บัคของเรา
สายครูเจเลย
เวครูเจอ่ะต้องให้ครูเจแล้ว
งงงงงง
คือตั้งแต่ผ่านมากี่ EP นะ7
นี่ EP 7
6 EP ที่7ครับ
คนนี้สะดุดที่สุด
เพราะ
เราต้องตั้งใจฟังเขามาก
ไม่ใช่เสียงเขาเพราะใช่ไหมเสียงน้องเขาเพราะนะ
เพราะ
เก๋เสียงเขาใส
มีจังหวะ
จะมีจังหวะจากโคนของเขา
แล้วก็ข้อดีของเขาอ่ะเขากล้าร้องอ่ะเขาก็กล้าร้องเลือกเพลงแล้วแบบลุลาใช่ไหมเห็นเขาไม่มีใครบอกเป็นเพลงลุลาพอมันเป็นเพลงลุลามันก็เก๋มันก็ต้องร้องแบบนี้เขามาถูกทางแล้วแต่ว่าถ้าให้เพิ่มเติมเพิ่ม volume อ้าปากอีกนิดนึงเราจะฟังรู้เรื่องเพราะว่าเสียงเอกลักษณ์ถูกแล้วที่เลือกทางที่มันเป็น way ตัวเองอ่ะบางทีแบบถ้าเป็น way ตัวเอง way การตัดสินง่ายแต่คือถ้าจะให้คอมเมนต์อ่ะน้องฟังยากและชัดอีกนิดนึงแล้วคีย์แบบเปิดเป็น backing track ให้มันแบบเคลียร์ดังๆให้ได้ยินเลยมันจะได้เกาะอยู่ในคอร์ดทั้งหมด
ครับ
ปีหน้ามาใหม่เพราะว่าปีแรกเอาเราขอโทษค่ะ
อยาก
มาใหม่แล้ว
นี่แต่ปีนี้สตาร์บัคมาเยอะนะครูการนี่ก็สตาร์บัค
สตาร์บัคมาเก่งเยอะนะ
เยอะเข้ารอบไปแล้วหลายคนด้วย
ช้างเผือกเพียบเลยตัดสินดีกว่าเดี๋ยวเราลืม
อ่ะยกคะแนนได้เลยครับ
ขอโทษนะคะ
2คะแนน
คนชิคๆเขาจะเลือกอะไรกันอย่างนี้
อะไรนะ
คนชิค
ได้ยินมันชิคหาย
โอเคสตาร์บัคผ่านไปแล้วท่านต่อไปนะครับมาจากบริษัทอาคเนประกันชีวิต คุณอาคเนนั่นก็คือคุณรัชวุฒิบุญมาครับเชิญรับชมได้เลยครับ
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคนเดิม ที่ยังไงก็รักเธอ แม้ว่าเธอ เคยทอดทิ้งฉันไป ถึงเวลา เขาทิ้งเธอในวันนี้ รู้สึกดี ว่ามันเจ็บแค่ไหน
อ่ะครูการเลย
อาคเนประกันภัยก็ต้องเป็นครูการคอมเมนต์ ข้อดีนะเอาข้อดี
ข้อดีคือ
เขาร้องไม่เพี้ยนเลยนะถึงเขาจะเบาบางแบบชิลๆชิคๆของเขาเขาไม่มีเพี้ยนสักคำเลย
เขาเลือกคีย์มาดี
แต่ว่าถ้าจะให้เพิ่มเติม
เพิ่มเติมตรงไหนครับ
พลังเสียงมันต้องมามันแบบ เหมือน
ออกแรงอีกนิดนึงเนาะ
มันเบาไป
แล้วต้องพลังประมาณไหน ขอฟัง
เชฟน้ำตา
อย่าเพิ่งเลยนะ
ทำไม
มันแบบมันต้องเพิ่ม volume นิดนึงแค่นั้นเองมันร้องแบบว่าฉันรู้เลยฉันแบบให้มันแบบมีชัดเจนอ้าปากกว้างกว่านี้
ใส่ energy เข้าไป
ใส่แล้วก็แววตามันเหมือนแบบน้องเขาจะหลับง่วงไปนิดนึงแบบว่าพยายามเล่นกล้องนิดนึงให้แบบ eye contact นิดนึง
โอเคต้องมี eye contact
จะดีกว่านี้แต่ถึงจะร้องแค่เนี้ยครูการก็เห็นความสามารถไม่รู้ว่า
ขอดูคะแนนของคุณรัชวุฒิครับ2 คะแนน ฝั่งนางฟ้าย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ไปท่านที่ 12 ของวันนี้แล้วนะครับคุณกัญญาพักเอกกิจปรีชาจากบริษัทต้อมเจริญครับเชิญรับชมได้เลยครับ
ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
โอเค นี่พี่คนนี้เขาจำได้ว่าปีที่แล้วก็มาแต่มาแบบเขาร้องคู่กับพี่ผู้ชาย
ใช่
พี่ผู้ชายก็ดีดกีตาร์อยู่ทีมครูแอมหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะร้อง
ครูแอมคอมเมนต์เลย
ปีที่แล้วคือพัฒนาการของการร้องเขาปีนี้ร้องดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็เสียงเขาแน่นกว่า
เสียงเท่เนาะเสียงเท่
เสียงเท่ใช่
เสียงเท่เพลงอะไรนะฮะอันนี้สองใจอ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูผลคะแนนของคุณกัญญาพักกันเลยครับเชิญเลยครับ3 คะแนน3 ผ่าน อุ๊ยยังไง
รักเดียวใจเดียวไม่ใช่สองใจ
โอเครักเดียวใจเดียว
ไม่ใช่คือน้องเขาร้องดีอยู่แล้วแต่บางทีแบบ
เพิ่ม
ถ้าจะยกสี่แบบทุกอันทุกอันนะมาตรฐานเราก็ต้องสูงนิดนึง
แล้วเมื่อกี้ยังบอกว่ามาตรฐานแค่10
นิดนึงไปท่านที่ 13 นะครับของวันนี้คุณพัชรินอิ่มทิพย์
อิ่มทิมอิ่ม
จากอิ่มทิมนะครับจากโรงเรียนบ้านโป่งนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาของเราด้วยครับเชิญรับชมกันได้เลยครับ
อืม
ที่ฉันจะทำ ต่อไปจากนี้ คือฉันจะฝืนแรงลมที่มี ต่อให้ต้องเจ็บเท่าไร จะท้อ รอเธอกลับมา เธอทำให้ฉันฝันไปมากมาย จะยังยืนยันขอต่อไป
คร
เสียังหวาน
บ
เสียงเพราะเนาะเสียงเพราะจังเลยอ่ะ
นะเสียงหวานเสียงหวาน
ครูเอ็มว่าไงบ้าง
แต่แค่เรื่อง acting เท่านั้นเองเหมือนเขาก็ยังยืนร้องแข็งๆไม่ได้สื่อสารอารมณ์
ต้องมีความผ่อนคลายมากกว่านี้
คือเสียงอ่ะได้ละเสียงอะ relax
ครูการว่าน้องเขาไม่เคยแบบ perform ไม่เค่ย
ใช
acting เลยบางทีแบบมาโรงเรียนแบบคือร้องอย่างเดียวอ่ะไม่ได้แบบว่า
ไม่รู้ทำมือไม้ยังไงเนาะ อืม
โรงเรียนนี้มาจากโรงแรม
มี move มืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าทำ
บ้านโป่งนี้เหมือนเคยเห็นอยู่นะครับ
อ๋อ
อืม
เป็นโรงเรียนร่วมพัฒนาของบริษัท ThaiBev เราด้วย
อืม
นะครับ
ฝึกฝนเรื่อง acting อีกนิดนึง
ฝึกอีกหน่อยเนาะ
ใช่
ถ่ายวิดีโอบ่อยๆอืมก็จะดี
อืม
ออกกล้องบ่อยๆขึ้นเวทีบ่อยๆช่วยกันได้เนาะครูเอ็มเนาะเรื่องนี้โอเคครับไปดูคะแนนของน้องพัชรินกันเลยครับ2 คะแนนครืับ
ใช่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 ครับ แต่ชอบเสียง อ ม
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
มาใหม่ปีหน้ามาใหม่บ้านโป่งแค่นี้เองไม่ไกลเลยนะครับ และคนสุดท้ายของวันนี้ลูกชายครูการครับ น้องอัชรอประเสริฐศรีจากโรงเรียน
อัชรา ใช่ปีที่แล้ว
เบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีครับโรงเรียนร่วมพัฒนาของเราครับเชิญครับ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน
โอเคครับน้องอัชรอฟลูกชายครูการ
ก่อนที่เราจะคอมเมนต์เนี่ยเราขอชื่นชมโรงเรียนนี้ก่อนนิดนึง
อืม
เขาให้การเตรียมพร้อมดีมากถึงเขาจะอยู่ไกลไกลเสื้อผ้าปีที่แล้วน้องอาจจะรับได้เข้ารอบชิง
ใช่
เขาทั้งตัดทั้งเช่ามาจากนู่นเลยนะจากปัตตานีเลยอ่ะแล้วครูนะทำการบ้านดีส่งแบบส่งอะไรให้มาแบบทำงานง่ายเพลงอะไรซ้อมโรงเรียนให้ความร่วมมือมากมันเป็นโรงเรียนตัวอย่างอีกโรงเรียนหนึ่ง
ปัตตานี ครับ
อืม
ที่เราแบบ ควรจะมีโรงเรียนนี้หลายๆแบบเนี้ยหลายๆ
เอา
อืม
โรงเรียน
อย่างควรจะเอาอย่างเนาะ
ใช่เพราะว่ามันกลายเป็นว่าโค้ชทำงานน้อยทำงานสบาย
อืม
ถึงแม้ปีที่แล้วข้อจำกัดเขาตอนที่เข้ารอบชิงเสียงน้องแตก
อืม
และอย่างนี้ถือว่าดีขึ้นไหมฮะ
ให้คุณเจคอมเมนต์ดีกว่า
อ่ะ
อันนี้คุณเจชมเลยก็คือจาก location เมื่อกี้เนี้ยก็จะมีถ้าผ่านไป
มีสามคนผ่านไปแล้ว
EP ที่แล้วเนี่ยก็จะมีอันนี้น้องจะมีพัฒนาการที่ดีมากเพราะว่าร้องไม่มีไมค์แต่ว่าดนตรีดังแต่ว่าน้องมีการร้องดังเบา
ไม่ตะโกนเนาะ
ใช่ไม่ตะโกน
อืม
อันนี้ให้
อืม
ให้
ประสบการณ์เยอะประสบการณ์เยอะขึ้นก็เลยเก่งขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วครูการได้พาขึ้นเวทีได้มีเจนเวทีบ้างแล้ว
แล้วครูการว่าพอเวลากลับไปทั้งน้องและทั้งครูเนี่ยครูก็ได้แบบมาเห็นแบบการเรียนการสอนแล้วก็ได้แบบว่าขึ้นรอบชิงที่เป็นเวทีครูบอกว่าเนี่ยเวทีมันเป็นเวทีใหญ่แล้วแบบครูก็ได้เรียนรู้แล้วก็เอาสิ่งที่โค้ชที่เราสอนเนี่ยไปต่อยอดให้เด็กๆ มันเหมือนแบบเป็นโดมิโนต่อไปอ่ะแล้วพอเขามาอีกปีเขาก็จะส่งเด็กมาอีกหลายคนแล้วพัฒนาพัฒนาแล้วก็เขาก็ยังมีคอมเมนต์เหมือนแบบตอนนี้ก็ยังได้คุยกันแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบควรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้ปรึกษาวิธีการสอนการอะไรด้วย
อืม
ดีมาก
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับ ให้ความร่วมมือกับเราทุกปีเลยอ่ะไปดูผลคะแนนของน้องอัชรอฟกันครับ ได้ไปทั้งหมด 4 คะแนน โอ้โหปิดท้ายวันนี้ไปอย่าง ปิดท้ายไปอย่างสวยงาม โกยไป 4 คะแนนจากท่านคณะกรรมการของเราเลยปังปุริเยมากนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบุตรพนักงานนะครับน้องๆ จากโรงเรียนร่วมพัฒนาและโครงการ Connect ED มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เข้ามาร่วมกับเรา ให้ความร่วมมือกับเราเยอะมากเลยนะครับอ่ะกิจกรรมของเราการประกาศผลนี้เราจะออกอากาศในทุกๆ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาเท่าไหร่ครับผู้การ
18.00 นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้จะไม่ออกได้ไงก็6โมงเย็นอย่างนี้ ติดตามกันไปนะครับ ก่อนจะติดตามตามอีกนิดนึง RCM Activity ต้องกดไลค์เพจเราไม่ใช่มีแค่กิจกรรม talent นะกิจกรรมดีๆอย่างอื่นกำลังตามมาอีกเพียบเลยนะครับ ฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับวันนี้ผมและคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ